Good morning ค่ะ KAREN PEEM ตื่นแล้วนะคะ7 โมงเช้าค่ะ ว่ายน้ำไหมคะ หีสั่นแน่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นย่านช้อปปิ้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ตามนิ้วพี่พิมนี้นะคะ ถนนนี้ตัดเข้านี่ ตัดตัดตัดนี่ทางนี้หมดเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยช็อปทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินช็อปให้หีแหกเลย แต่ไม่ได้มาช็อปค่ะ มาสาบานตนค่ะวันนี้ เราพักที่ กับอาหารเช้าเบาๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ลงมาทาน breakfast นะคะ ที่ The Oak Room ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
Right here.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้วิวแล้วนะคะ วิวนะได้ table แล้วนะคะ ขอตัวไปตักอาหารก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีน้องมีนัส มี
Sliced salmon,
นี่ มี แซลมอน smoked salmon นะคะ
smoked salmon,
ผลไม้ขนมปัง
waffles.
วาฟเฟิล
And we got biscuits and gravy.
บิส แล้วก็นี่ก็เป็นซุป
We got some bacon and sausage,
โอ้มีเบคอนกับ sausage
breakfast potatoes,
breakfast potato
scrambled eggs.
ค่ะนี่ก็อาหารที่ได้มานะคะ กินง่ายๆ ที่จริงสั่งจากเมนูก็ได้นะคะ แต่ขี้เกียจเรื่องมากเนาะ เป็นบุฟเฟ่ต์ตรงนั้นแหละง่ายดี ชุดใหม่หมดเลยนะ ข้างนอกก็ใหม่ ข้างนอกก็ใหม่ ค่ะ ฉันขออะไรแซ่บๆแต่เช้าเลยนะคะ
That's better.
I know แซลมอนนี่ใช่ไหมคะ แต่ไม่เอาลงวาฟเฟิลนะ ใส่ชุดขาว
Jelly for your waffle.
No plain อุ้ย อีดอก
How you doing this morning?
โอเค
Not nervous?
No.
Good. You should be happy.
อือฮึ
Enjoy the moment.
อือฮึ
All behind you.
เมื่อวานค่ะ เกิดการ upset มากกลัวอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งสอบทุกอย่างผ่านหมดแล้ว เหมือนมันตื่นเต้นนะคนเราเข้าใจไหมคะ
Ultimate way of saying welcome to America. You are one of us. What? What's the matter?
<laughs> แก้เหรอ
Hmm?
Nothing.
Come on, window.
<laughs> Smoked salmon ค่ะ หนึ่งคำอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อ้าปากกว้างๆ เลิศค่ะ บริหารพุง และเบคอน ค่ะ Where's the pineapple, right?
Mm-hmm. Pineapple honeydew.
ค่ะกินสับปะรดตอนเช้า สับปะรดอร่อย โอเคนะคะ ก็พาชิมแบบง่ายๆ breakfast ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็